สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับลุงบุญมาครับผม บางทีผมยัง สับสนเลย ลุงบุญมากับปู่บุญตา บางทียัง เอาผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะสินะครับ คือปู่บุญตา เราเป็นพระ แต่ลุงบุญมาคือแกเป็นคนเป็นโยมนะครับ บางทีก็สับสนชื่อเนาะเพราะว่าใกล้เคียงกันโพด มื้อนี้ครับผมได้บอกกับลุงบุญมาครับ แกฝัน งวด ก่อนที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับแกฝันว่าแกนอนอยู่ในกระท่อมในเถียง แล้วผีครับมาเขียนเลขใส่มือแก ก็คือเลข เจ็ดเก้ากับเก้าแปด ซึ่งมันออกงวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้ครับ งวดนี้ครับสองพฤษภาคมหกเจ็ด ปูโอ้ไม่ใช่ปูลุงบุญมาเพิ่นฝันว่า ผีอ่ะ ยัดเหรียญอ่ะใส่มือของแกครับ ผีเอาเหรียญใส่มือลุงบุญมา แล้วก็เหรียญนะครับมันเป็นเหรียญลักษณะเหมือนกับเหรียญบาทที่ว่าเป็นช้างสามเสียน แล้วก็มันเป็นเลขเนาะปกติครับเหรียญ เหรียญเนาะมันจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท สองบาทห้าบาทเห็นบ่ แต่ในความฝันคือมันเป็นเหรียญช้างสามเสียน แล้วก็มันเขียนลักษณะเหมือนกับเป็นตา เป็น เป็นปั๊มตานะครับเป็นเลข ซึ่งลุงบุญมาครับ เห็นเลขอ่ะ ชัดเจนมากเลยแต่เห็นชัดมากกว่าเลขก็คือช้างสามเสียน ช้างสามเสียน เก้าสามเท่านั้นแล้วนะครับเนาะ หนึ่งเหรียญกับสาม ก็เหรียญก็หนึ่งเหรียญ แล้วก็ช้าง สามเสียน เหรียญกลมๆหนึ่งเหรียญ หนึ่งเก้าสาม หรือเปล่า อันนี้คือยังไม่ได้เล่าความฝันเลยนะครับกบหน้ากะตีเป็นเหรียญเปื่อยแล้ว <laughs> คือ เพิ่นฝันครับหลังจากที่เลขออกแล้วลุงบุญมาเพิ่นมาฝันเพิ่นมาฝันว่าเพิ่นน่ะนอนอยู่ครับ น่าจะไม่เกี่ยวกับบ้านเลขที่น่าจะไม่เกี่ยวกับอะไรหรอกเพราะว่าเพิ่นเนี่ยนอนอยู่ใต้ต้นไม้ครับบ่ได้นอนอยู่ในบ้านเลยอันนี้คือเพิ่นนอนอยู่ใต้ต้นไม้คือช่วงนี้ครับอากาศมันร้อน เราก็เลยบ่ได้ไปนอนในบ้านเพิ่นก็เลยครับมาเฮ็ด กระต๊อบแบบ เถียงแบบเถียงไม้ไผ่สินะ มานอนอยู่ในเถียงไม้ไผ่ครับเอามุ้งมากางเพิ่นก็นอนครับอยู่ข้างๆบ้านนะครับแล้วก็มาฝัน มาฝันว่านอนอยู่ดีๆแล้วบ่ฮู้ ว่าไผน่ะ จู่ๆน่ะ มาสะกิด ไม่ได้มาสะกิดมือนะ มาเคลียร์ตีนนี่แหละ เอามือน่ะมาเก้าตีนคือแบบ คือคนเฮาเนาะเวลาหยอกกันครับจะเอามือเนี่ยไป ไปคือยังไงนะ ไปเก้าตีนให้แบบ สะดุ้งตื่นใช่ไหมแต่ว่าบังเอิญว่าลุงบุญมาครับแกแก่แล้วแกบ่มีแบบเส้นเส้นตื้นนะ กะเก้าอยู่หั่นละกะเก้ากะหยอกนะกะหยอก ลุงบุญมาแกก็เลยไม่ตื่น แต่แกก็รู้สึกรู้สึกครับว่ามีมีคนอ่ะ มา มาไอ้เกาตีนแกแต่แกก็ทำเป็นไม่ตื่นพอมันดึกเนาะมันดึกดึกมากๆเลยล่ะในความฝันมันว่าแกก็เลยไม่ไม่ตื่นขึ้นมา พอแกนอนอยู่นอกบ้านแล้วก็เอามุ้งมากาง แกก็นอนอยู่คนเดียวครับมันเปลี่ยวๆเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อน แกก็เลยแบบกลัวกลัวแบบตื่นขึ้นมาแล้วมาผ่อยอย่างสักอย่างแกก็เลยทำเป็นไม่ไม่รู้สึกตัว หลังจากนั้นครับ กับประมาณว่าเขาอาจจะ เกาตีนแล้วไม่รู้สึกตัวเขาก็เลยแบบไม่มานี่เขาก็เลยมามาเกามือมานี่ มาเกามือแบบประมาณแบบคิกๆประมาณนี้นะครับ มาเกามือเสร็จ คือตีนครับ มันบ่สามารถกำได้เนาะเวเวลาเกาแล้วมันมันมันบ่สามารถกำได้ถ้าเป็นเท้าแต่ถ้าเป็นมือครับถ้าเป็นมือเวลาเวลาเกาขั้นปุ๊บมันก็จะกำสินะ แล้ว คนที่มามาเกามือครับ มาเกาเสร็จปุ๊บแล้วก็ ลุงบุญมาครับแกก็กำอย่างนี้ครับปุ๊บ แล้วก็แบมือใหม่ หลังจากนั้นครับ ผีเนี่ยมาเกาต่อแล้วก็เอาเหรียญยัดใส่มือปุ๊บ แล้วลุงมาแกก็กำไว้คามือเลยครับ อันนี้คือในความฝัน กำเสร็จ ลุงบุญมาแกก็ทำท่าแบบ แบบเสื่องตาหน่อยครับเบิง แกเห็นว่าเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนกับคนนี่แหละ แต่ก็ถามว่าน่ากลัวไหมก็บ่น่ากลัวหรอกแต่ว่ามันก็กะย่านนะ มันก็ย่านแหละเพราะว่า มันมืดแล้วก็มองไม่เห็นใครด้วยสินะแต่ว่าผู้ใดสิมาหยอกเนาะว่าสันแกก็บอกครับแต่คิดว่าล้านเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นผีแหละ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผีทางไหนล่ะแต่บ่ฮู้ล่ะแต่ที่แน่ มีอะไรคาอยู่ในมือแน่ๆกันมา หลังจากนั้นครับลุงบุญมาครับแกก็เหลือบตาแบบ เสียงตาหน่อยครับนิดนึงแกก็แบมือขึ้นครับ แกก็เห็นว่ามันเป็นเหรียญ ชัดมากเลยครับคือเห็นช้างสามเสียนครับในเหรียญมันเป็นเหรียญกับเหรียญบาทง่ายๆครับ เห็นช้างสามเสียนแล้วก็มันมีตาเหมือนกับตัวเลขที่ว่าเห็นอยู่ในคามือ ลุงบุญมาครับแกเห็นเลขคือเลขหกเก้าหนึ่ง ที่ว่าลุงบุญมาแกเห็นคือหกเก้าหนึ่ง นี่คือตัวเลข นี่ครับคือที่ไปที่มาของตัวเลข หลังจากนั้นครับลุงมาแกเห็นตัวเลขเสร็จปั๊บแกกับอยากลุกต่อครับแกก็ทำทา กำเหรียญคามือแน่นมากเลยครับ แล้วก็ทำท่าหลับตาครับ หลังจากนั้นครับ ไม่มีเสียงไม่มีอะไรครับ แกก็บอกว่า แกฝันประมาณนี้ครับ นี่คือความฝันเลย ฝันว่าผีน่ะมาเอาเหรียญน่ะมายัดใส่มือครับ เป็นเหรียญ ช้างสามเสียน เลขตาครับคือหกเก้าหนึ่ง เหรียญช้างสามเสียนหรือจะเป็น สามเก้าหนึ่งบ่เนาะเพราะว่าเหรียญมันหนึ่งเหรียญอันนี้คือตีเลขปริศนาเด้ ถ้าทุกคนตีได้ครับก็ลองมึงครับแต่ว่าเลขตาตาเลขครับก็คือมันหกเก้าหนึ่ง แต่ลุงบุญมาครับแกเป็นคนที่ชอบตีเลข ชอบตีขึ้นตีลงครับอาจจะเป็นหกเก้าสองหรือหกเก้าศูนย์ก็ได้ครับนี่คือตัวเลขที่ว่าลุงบุญมาแกตีเพิ่มเติมนะครับเนาะแต่เลขปริศนาครับ ถ้าหากว่าใครตีได้เนาะเหรียญมันเป็นเหรียญ กลมๆครับหนึ่งเหรียญเป็นช้างสามเสียน เหรียญกลมๆหนึ่งเหรียญหรือจะเป็นศูนย์สามเก้าหรือหนึ่งสามเก้า กับลองมึงครับ ไม่รู้ครับแต่งวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาครับ ลุงบุญมาครับ แกก็ฝันได้ทั้งเจ็ดเก้าทั้งเก้าแปดด้วยซ้ำงวดนี้ครับ อย่าลืมมาตัดเล่นครับเผื่อมันจะมาทั้งบนทั้งล่างอีกก็ได้สองพฤษภาคมหกเจ็ด กับแปลกก็ต้องที่ว่า จะคล้องกระเถาแล้ว ย่านกะย่านเป็นหยังคือมานอนอยู่ นอกบ้านผู้เดียวเนาะ อากาศมันร้อนครับช่วงนี้ครับบัวแต่ไผครับอากาศร้อนเห็นบ่ขณะผมครับเห็นบ่เหงื่อไหลครับเพราะว่าอากาศร้อน ไม่ว่าใครครับกับช่วงนี้ครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับเพราะว่าช่วงนี้อันตรายครับนอกจากสิ เลขบ่ถูกเนี่ย หาเงินยากแล้วอากาศร้อนนี่ก็สำคัญนะครับ มันอาจจะเป็น ภัยใกล้ตัวที่ว่า อยู่กับเราตลอดเลยครับเนาะก็คือความร้อนนะครับ เขาห่มครับอยู่กับห่มนะครับเนาะกินน้ำอย่ากินน้ำเย็นมากเกินไปครับนะครับเนาะเพื่อมันสิ เป็นอันตรายต่อร่างกาย ก็ขอให้ทุกครับ ลองจดตัวเลขนี้ไว้ครับถ้าหากว่ามากได้ถ้าหากว่าบ่มากก็ว่ายังครับลองจดไว้เผื่อมันจะมาอีกก็ได้ เข้าบนเข้าล่างเลยก็ได้นะครับงวดนี้สองพฤษภาคมหกเจ็ดขอให้ทุกคนครับมันๆขอบคุณหลายๆซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้รางวัลใหญ่ๆ งวดนี้ครับ ขอให้ทุกคนได้จับเงินก้อนใหญ่ทุกคนครับผม